Snow Fight ที่เราเดินนะคะ ไหนหันหน้ามาสวัสดีนานา โอไฮโยโกไซมัสนะ นี่คือรอยเท้าที่เราเดิน สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่เท่าไหร่17นะคะวันนี้หิมะตกรอบ บ้านเลย ดูเลยค่ะหนาวนะคะ หนาวมากเลยไปดูบรรยากาศ ไม่เป็นไรหนาวมาก โอ้ very good สวยมากเลย ใส่ถุงเท้าแล้วเดินไม่เป็นไร ใส่ถุงเท้าเดิน
ここで雪遊ぶからやめて。
ฮะ เดี๋ยวค่อยล้างขา สวยนะคะ หิมะมารถไฟก็ไม่หยุดนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ หิมะตกนะคะหิมะไม่ใช่หิมะแรกนะคะหลายหิมะแล้ว ปีนี้มีหิมะเยอะมากเลยนะ นี้ถ่ายจากชั้น2นะคะ หน้าบ้าน หิมะตกไม่หยุดเลยเย็นมากๆสวัสดีค่ะวันนี้หิมะตกอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหิมะหลังบ้านเรานะคะอันนี้คือหลังบ้านเราค่ะ ต้นไม้นี่ก็จะเป็นหิมะ ลื่นด้วยนะคะนี่คือลานบริเวณบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้หิมะตกนะคะก็คือหิมะตก ตลอดเลยไม่ใช่ตกมาจากกลางคืนนะคะก็คือมันจะตกปล่อยๆเรื่อยๆนะคะวันนี้เรามาดู โยไดนะคะโยไดค่ะโยได เล่นหิมะนะคะโยไดใส่ jumper 2ชั้นเลยกลัวหนาวเพราะว่าเขาเป็นหวัดอยู่ นะโยไดจ้ำ ดูวิวนะคะ วิวหิมะตกหน้าบ้านนะคะ มาดูโยไดครับ โยไดก็ยังไม่หยุดนะคะก็คือยังเล่นหิมะ ที่บ้านค่ะ เขาชอบมาก ถึงแม้จะเป็นหวัดเขาก็เล่นนะคะ เด็กมันต้องออกมา โอ้ได้กินน้ำแข็งแล้ว นี้ฝน หิมะตกตลอดเลยเด็กๆตื่นมาดีใจเพราะว่ามันสวยแล้วก็ได้เล่นหิมะกับเพื่อนที่โรงเรียนนะนานามิดีใจมากๆเลย เรามาดู การเล่น โอ้ยายได้ ยายได้ก็ตื่นเต้นด้วยโอ้ยยายได้ ยายได้ เย็นเหรอดูกากาหน่อยไหม ยายดูกากาดิ หิมะนะไอ้เนี่ย กินหิมะหน่อย <laughs> กินหิมะ กินหิมะหน่อย กินหิมะไหม แมวเนี่ยอยู่ในบ้านแมวนะคะแมวอาศัยอยู่ใน ข้างในหลบหิมะ สวยไหมจะได้สวยไหมคะ เอ้ยอะไรนะอะไรอยากเล่นหิมะใช่ไหม นะ ลูกมีความสุขมากนะคะ มีความสุขที่เห็น หิมะแล้วก็ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาข้างนอก นะคะตอนนี้รถเป็นหิมะหมดเลยนะ นี่ทางไปโรงเรียนนะ